ข้อสอบคณิตประยุกต์ ปีล่าสุดออกแบบนี้นะครับส่วนปีนี้เนี่ยจะสอบวันอาทิตย์นี้ เดี๋ยวพอสอบวันอาทิตย์เสร็จก็น่าจะเห็นข้อสอบเดี๋ยวเอามาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะคราวนี้เราขอยกตัวนี้ลงมาก่อนแล้วกันมา เขาให้ประพจน์ใหญ่มานะครับ คล้ายๆข้อก่อนหน้านี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเฉลยก่อนยกตรงนี้ลงมานิดนึงนะครับเขาบอกว่าตัวนี้มีค่าความจริงเป็นอะไรนะ เป็นเท็จใส่เท็จลงไปตรงกลางครับ แสดงว่าตัวหน้าเป็นอะไรครับ ใช่เขาให้ประพจน์ใหญ่มาคราวนี้หน้าที่เราคือต้องไปหาประพจน์ย่อยๆถ้าแล้วเป็นเท็จแปลว่าตัวหน้าเป็นจริงตัวหลังเป็น เท็จจำได้เนาะ จริงแล้วเท็จได้เท็จจำได้นะ ดูตัวหน้าก่อนครับและเป็นจริงแปลว่าอะไรครับ จริงทั้งคู่ จริงและจริงใช่ งั้นสรุปตรงนี้นิดนึงแปลว่า P เป็นอะไรครับ
P เป็น P
P เป็นเท็จ P เป็น F Q เป็นอะไรครับ Q เป็นจริง ใช่ใช่ใช่ คราวนี้เราไปดูวงเล็บหลัง วงเล็บหลังก็ตรงกับที่เราท่องนี่ถือว่าเป็นแนวง่ายเพราะมันตรงกับที่เราท่อง ถ้าแล้วเป็นเท็จแปลว่าตัวหน้าเป็นอะไรครับ เป็นจริงตัวหลังเป็นอะไรครับเป็นเท็จ โอเค ถ้าตัวหน้าเป็นจริง not r เป็นจริงแปลว่า r เป็นอะไรครับ r เป็นเท็จครับ คราวนี้เราจะเอา r ตัวนี้แหละไปช่วยวงเล็บสุดท้าย วงเล็บสุดท้ายเนี่ยเครื่องหมายคือก็ต่อเมื่อ เรารู้ r แล้วว่า r เป็นเท็จ นั่นเองคิดว่า s เป็นอะไรครับ
เป็นจริง
ใช่ก็ต่อเมื่อเนี่ยถ้ามันออกมาเป็นเท็จแปลว่าหน้ากับหลังต้องไม่เหมือนกันนะครับ s ก็เลยต้องเป็นจริงถูกต้องพอเรารู้ p q r s ครบแล้วเราไปหา choice ครับ ใช่ใช่ใช่อ๋อโอเค กูลืมแก้อีกแล้วเหรอวะ ลองเช็คสิ ใช่ใช่เอาพี่โก้เขียนไว้อยู่ในชุดที่แล้วด้วยนะว่าแก้ เราลืมแก้อีกแล้วอ่ะ คือตัวแก้โจทย์นิดนึงได้ไหม แก้นิดนึงนะครับ โจทย์จริงๆตรงนี้เป็นตัว Q นะครับนักเรียน จะได้ตอบข้อเดียว ตอบข้อเดียวเนาะข้อไหนเป็นจริงครับ ข้อ4นะครับข้อ4นะ